สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆมีความสุขกันอยู่ไหมคะ บางทีจักรวาลก็เหวี่ยงคุณมาเจอคลิปนี้ เพื่อที่จะเตือนคุณว่า ความสุขของเราก็ต้องเก็บไว้กับตัวเรา อย่าเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่น เมื่อใดที่บุคคลนั้นหายไป ความสุขของเราก็จะหายไปด้วย มันถูกต้องแล้วหรือคะ ในเมื่อมันเป็นความสุขของเรา เป็นของของเรา แล้วทำไมเราจึงต้องเอามันไปฝากไว้กับคนอื่นกันล่ะ การที่เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง นั่นแปลว่าคุณเก่งมากเลยนะคะ เพราะไม่ว่าใครจะไปใครจะมา หรือใครจะมาทำร้ายจิตใจคุณแค่ไหน คุณก็ยังสามารถปล่อยผ่าน ไม่เก็บเอาสิ่งนั้นมาทำให้ความสุขของคุณหายไปได้ การเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่นในมุมมองของกาตี้ ก็คือการที่มีคนเข้ามาทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณก็ยึดติดว่าคุณจะมีความสุข ก็เพราะมีคนคนนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป แล้วเขาคนนั้นจากไป มันทำให้ความสุขของคุณหายไปกับเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คนรู้จัก คนในครอบครัวก็ตาม การปล่อยวางคือตัวช่วยที่สำคัญของคุณ เพราะเมื่อใดที่คุณไม่รู้จักปล่อยวาง คุณก็จะเก็บความทุกข์ไว้แบบนั้น หอบหิ้วมันไปทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลากินข้าว ทำงาน อาบน้ำ เข้านอน พลังงานชีวิตของคุณจะลดน้อยลงไปทันที หน้าตาหมองคล้ำ เศร้าสร้อย ไม่กระปรี้กระเปร่า ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเพราะว่าคุณไม่ยอมปล่อยวาง แล้วทำยังไงคุณจะปล่อยวางได้ เมื่อมีคนเอาความสุขไปจากคุณ สิ่งแรกเลย คุณต้องเฝ้าดูความคิดของตัวเองค่ะ ว่าตอนนี้คุณคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่หรือเปล่า แล้วเรื่องที่คุณคิดอยู่นั้น มันทำให้คุณเสียใจ มันทำให้คุณไม่มีความสุข มันทำให้คุณวิตกกังวลอยู่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนั้น คุณต้องบอกตัวเองให้หยุดคิด หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และหายใจออกยาวๆ และจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับตัวเอง ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ ตอนนี้ฉันทานข้าวอยู่หรือเปล่า อ๋อใช่ ฉันกำลังอ้าปาก ทานข้าว ลิ้มรสของอาหารที่ทานเข้าไป และคุณต้องคิดถึงแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆที่ทำให้คุณมีความหวัง มีพลัง เชื่อว่าคุณทำได้ ให้กำลังใจตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ หรือทำในสิ่งที่อยากจะทำมานานแล้ว ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข ไม่ต้องไปโฟกัสกับคนที่จากไป และเอาความสุขของคุณไปด้วย ไม่ต้องไปนึกถึงคนที่พูดจา หรือกระทำไม่ดีกับคุณเลยนะคะ อย่าเก็บเอามาคิด อย่าให้ค่ากับคนแบบนั้นจนคุณไม่มีความสุข ความสุขของคุณ คุณสร้างมันได้ เก็บมันไว้กับตัวคุณได้ อย่าให้ใครมาพังมันลงไปค่ะ สุดท้ายนี้ สิ่งใดที่ทำให้คุณเจ็บปวด สิ่งใดที่ทำให้คุณเศร้า เสียใจ ร้องไห้ ขอให้คุณทิ้งมันไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ที่มีแต่ความสุข ความสมหวัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆรักกันชอบกัน ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ให้กาตี้ด้วยนะคะ และช่องของกาตี้มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดหัวใจให้กาตี้ได้เลย และสามารถสมัครสมาชิกได้ด้วยนะคะ สำหรับระบบสมาชิกกาตี้ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ ไว้มาจอยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆคนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ